สวัสดีครับ ชื่อเพียว พีรวัฒน์นะฮะตอนนี้เป็นนักกีฬาเพาะกายนะครับ แล้วก็เป็นเทรนเนอร์ครับผมฟรีแลนซ์ครับ
เป็นนักกีฬาเพาะกายเขาเป็นคนยโสธรอุ้ยแต่เขาบอกหนุ่มอีสานเนี่ยแข็งแรงอึดจริงไหมคะ
แข็งแรงอึดครับอึด
อึดจริงด้วย
แข็งแข็งแข็งด้วยฮะแข็งด้วยฮะ
แข็งด้วยเหรอฮะ โอ้ยตาย
ชอบดุดุชอบเร็วๆ นานๆ
ตกลงจะเร็วหรือจะนานงงนะคะ
ทั้งสองเลยครับ ทั้งเร็วทั้งนานนะฮะ
ยังไงคือเป็นคน
หมายถึงเร็วเร็วเร็ว
อ๋อ
อ่า
ความแรงความเร็ว
ใช่ใช่
เร็วเหรอ
เร็วครับ
แล้วหนักด้วยเหรอ
หนักครับใครมา
ไม่มีสเปคตายตัว
ใช่ครับไม่เลย
ผิวสีก็ได้
ได้ครับผิวสีได้
ผมสั้นก็ได้
ได้ครับผมสั้นก็ได้
สูงสูงก็ได
สูงสู้งก็ได้ครับ
เป็นสาวแบบพี่ก็ได
เป็นได้ครับได้
้ เขินอายจังเลยเขินอายจังเลย โอ้ยฉันเขินไง เธอระหว่างคนที่เธอเป็นฝ่ายรุกกับเขาเป็นฝ่ายรุกเพียวชอบเป็นแบบไหนคะ
หืม ชอบโดนลุกครับ
อ๋อจริงเหรอ ชอบเป็นฝ่ายถูกกระทำ
ใช่ครับ แต่พอเครื่องติดนี่โดนผมหมดเลย
โอ้จริงเหรอคะ
ใช่ฮะ
โอ้ตายแล้วเธอ หนักหน่วงนะคะใครอยากจะดูต่อ อยากจะให้ล้วงลึกต่อ คุณขาเข้ามาติดตามใน www.fitness-idol เติม s.com เข้ามาลงทะเบียนนะคะกรอกแค่หมายเลขโทรศัพท์คุณก็จะเป็นสมาชิก Fitness Idol ได้ทันทีเลยแล้วก็จะดูได้ในทุกสัปดาห์แล้วก็จะมีผู้ชายมากกว่าร้อยกว่าพันคนนำมาฝากเป้า ความยาวเป้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียว
อะไรอะ
เสียวเสียว
<laughs> เป้า ความยาวเป้าคุณตัง8 นิ้วเป้ายาวมากเลยเย็นไหมคะ
เย็น <laughs> เย็นดีพี่
ชอบไหมคะ
ชอบครับ
โอเคจุดนี้เสียวไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่เสียวตรงนี้เป็นไงคะเสียวไหมคะ
ไม่เสียวฮะ
แล้วถ้าเกิดสมมติน้ำแข็งมันหายเข้าไปอย่างนี้เสียวไหมคะ
โอ้ยเสียวเสียวเสียว <laughs>
เสียว โอเค แซ่บไม่ไหวค่ะคุณ2 ทุ่มตรงจนถึง3 ทุ่มตรงทุกวันจันทร์แล้วเจอกันค่ะวันนี้ดิฉันท็อฟฟี่นิชนันคันสุดๆพร้อมทีมงานสุดคันทุกคนแล้วก็ ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ถ้าอยากชมความแซ่บความใหญ่ของหนุ่มๆแบบนี้อีกแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งที่ช่อง YouTube fitnessidols.official กันนะคะและถ้าเกิดอยากชมรายการสดๆแซ่บๆแบบนี้แล้วก็ www.fitness-idol เติม s.com รับรองแซ่บน้ำลายไหลแน่นอนค่ะคุณขา โอ้ยกล้ามใหญ่เวอร์